สวัสดีครับพี่น้องครับแฟนคลับ FC ที่ติดตามทางช่องฮ๊อดดี้ลำเพลิน Official ครับเพิ่งเข้ามารีวิวทางครัวเขา นะ วันนี้เรามีขนมจีนน้ำยาอร่อยๆนะครับผมโอ้
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่มหาครับโอ้
เราไม่เปลี่ยนแปลงเลย
มีชาไทยบริการเด้อ
โอ้โอ้เอา ชาไทย
ชาไทยบ่ต้องไปสั่งเลยนี่
ชาไทยบริการนะครับมาตักเลย
ครบเครื่องทุกอย่างส้มตำก็ได้
มีครบจบที่นี่ที่เดียว
จังหน่อยสิไปซื้อหมูน้อยมาหั่นได้วันนี้
แซ่บแซ่บ หมูน้อยมาหมูน้อยมาหั่น
ว้าโถ เขาบอกเป็นตะแซ่บแท้
มันไปเอาไว้
ที่เพิ่นบ่ครับที่ข้างๆนะครับหน้าเพิ่นบ่ครับ ของเฮานี่บ่ครับแดนตรงไปนี่ โอ้ ยาวไปด้านหลังของเฮา เนี่ยครับเราเฮ็ดดีดีเราปลูกต้นไม้ต้นไหลมั้งพี่น้อง ปลูกต้นไม้หลายหลาย พี่ขมอดมึง ฝนตกสีแห่งบรรยากาศดี พุ่นน่ะต้นไม้ต้นไหลแล้วโอ้ย
บัดนี้ข่อยว่าสิลาดปูนนี่เสร็จปุ๊บนี่ข่อยสิบ่กันเด้ ข่อยอาจสิกั้นห้องนั่นแต่ว่า
ปูนก็บ่กี่บาท
นั่นแหละ
จะโหลดบ่กี่รถเด้
นี่แหละคอมเมนต์พี่น้องสนับสนุนเรื่องการเบิ่งคลิปเบิ่ง YouTube
เบิ่งครับเบิ่งครับ เบิ่งรูปเราสมัยแต่ก่อน
ตอนนี้เขาติดตามเท่าไหร่
คนติดตามตอนนี้
36,000
แม่นบ่
เบิ่งเรา มาเจอรูปสมัยเก่าของพี่ฮอดนะผมตอนเราเป็นบ่าว
ได้แค่คลิปแล้ว
คลิปเดียวไว้ในคลิปเดียว เนี่ยตอนนี้ก็คือผม
ตั้งเป้าไว้มือแล้วจะกี่คลิป
รูปสมัยอดีตเนาะ
ขอเพิ่มเลยบ่
พี่ฮอด
ขอเพิ่มเลยบ่ ขอเป็นมือละหาคลิปเลยบ่ทำให้ได้ ทำให้ได้นะ วันละ5คลิป ถ้าไทย ข่าว3คลิปเราขึ้นก่อนนะ ไม่ได้บอกว่าต้องหาคลิปเลยต้องหาคลิปเลยต้องมี
จะได้เท่น
คือคอยนี่แต่ละมือนี่ ขัดตามก็ซิปนี่คอยกินข้าวบ่แซ่บ ผมบ่กินข้าวเลย แม่น
ข่อยเห็นเจ้าอยู่ข่อยพยายามดูแบบอย่างอยู่คือตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการเรียนรู้ของข่อย ว่าเอ๊ะการใช้คนไทยจังใด อีหยังที่เป็นจุดดึงดูดให้คนเนี่ยเขามาเบิ่ง
บางคน ที่ถ่ายคลิป ข่อยสิถ่ายหยังนอ
ก็ใช่
ข่อยสิถ่ายหยังนอแต่จริงๆแล้ว แนวถ่ายมันบ่อึดบ่อยาก
บัดนี้ย่ำข่อยเดินทางน่ะข่อยไปกินอาหารอยู่ร้านใดก็ตามข่อยอยากถ่ายแต่บังเอิญว่าการที่เราไปถ่ายตรงนั้นน่ะ เข้าใจในสังคมนะ เข้าใจในสังคมว่าบางครั้งคนที่เขานั่งอยู่นั่นน่ะ
เขาบอกอยากให้ถ่ายคือ
เราไม่รู้ไง เราไม่รู้ว่า
คือ ในคลิปข่อยนี่ ถ้าออกจากสาวน้อยแล้ว ออกจากวงจรสาวน้อยข่อยบ่ถ่ายเด้ ถ้าอยู่ในองค์กรสาวน้อยถ่าย คนสิเบิ่ง หนึ่ง ครัว สอง เด็กน้อย เด็กส่งแดนเซอร์ ถามข่าว ถามข่าว
ถูก
สี่ เห็นไผก็ถาม ถาม ถามหมด มันอยู่ในปากเฮา มันอยู่ในปากเฮา กินข้าวแล้วบ่ลูก นู่นนี่นั่น มันก็กลายเป็นชินไป
อ๋อ ตรงนี้
ถูกต้อง จุดหนึ่งที่ทุกคนมองข้ามคือ เห็นเด็กน้อยเนี่ย โอ้ เป็นจั่งใดลูก บ้านเจ้า ถาม ข่อยถามหมดทุกคนเลย
ขอบคุณ
เจ้าสังเกตเบิ่ง ข่อยสนิทกับหมดทุกคน เฮ็ดคนเฮ็ดของเฮ็ดคน ข่อยถามหมด แม่ครัว แม่นอก แม่หนู ยายรัด หยอกไปหมดทุกคน พี่น้องเพิ่นก็เบิ่งไปหมดทุกคน คอนบอกคอนบอยนี่ ลุงเต็ม ลุงหยัง ข่อยหยอกเจ๊กอน เจ๊โฮมนี่
ข่อยถึงบอกว่า
มื้อหนึ่งหารถ 20 คลิป
ข่อยคิดเสมอว่า เอ๊ะ คือจะถ่ายอีหยังนอเข้าไปในวง คือหนึ่ง ย้านรบกวนเขา ย้านเขาบ่ให้ถ่าย ทั้งมื้อนั้น นั่งอยู่ซื่อๆน่ะ หลังจากเจ้าของปิดคลิปได้บ่ทันได้พอ 2 วินาที 2 นาที แม่ใหญ่ติ่งนั่งตั้งผ้าล่ม
นั่น
ปะเงืองปะงาง โอ้ย ได้ นิดน้อยเดียวได้คลิปเด็ด นั่นแหละ มันก็เลยว่า เอ๊ะ เราจะถ่ายอะไรดี
แล้วบาดนี้ส่วนมากคน เวลาถ่ายคลิป อย่าถ่ายรวบ บางคนนี่บ่ทันถึง 8 นาทีถ่ายเบิดแล้ว
หมายถึงอหย่างเนี่ย
อย่าถ่ายรวบ ใจเย็นๆค่อยๆ
ไป
ไป
เจ้านี่คุยจนว่าเบิดแล้วจังค่อย
เอ้า สมมุติเนี่ย ข่อยตั้งใจจะไปถ่ายครัว ข่อยอยู่ในครัวน่ะ 8 นาทีเลย 9 นาที ต้องอยู่ในครัว อย่าไปถ่ายรวบ
ถ่ายรวบมันว่าเดินทัวร์
แล้วก็อีกแป๊บนึงก็หลังเวทีจัก 8 นาที
เออ หมายถึงช็อตนี้ ถ้าช็อตครัวก็คือครัว
ช็อตนี้
8
ครัว นาที ก็คือครัว
ถ้าเราถ่ายต่ำกว่า 8 นาทีล่ะ
มันลงโฆษณาไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ มันขีดโฆษณาไม่ได้ บาดนี้หน้าเวทีอ่ะ ไปอยู่หั่นละ 9 นาที กินยางคุยกับผู้นั้นผู้นี้ก่อน สมมติคุยกับเจ้า 2 นาที
ข่อยบอกตรงเด้อพี่น้องเด้อ ผมมีโอกาสได้คุยกับยายไล ยายกานต์ชัยนี่ ครั้งแรกเด้ ข่อยคิดว่าอยู่ว่าข่อยจะปรึกษาเรื่องนี้ล่ะ ว่าเฮ็ดจังใด แต่ว่าที่ผ่านมาก็พยายามดูอยู่ว่า เออ กานต์ชัย
เอา สิบอกให้ฟัง ตอนที่ข่อยอยู่โดม
อ๋อ กดไปแล้ว ส่งไปแล้วเลยล่ะ
ช่วงโควิด ข่อยอยู่ได้ย้อนยูทูบ อยู่โดมนี่ ถ้ายูทูบใหม่มานี่ ถ่ายเข้าไปเลย
ทำไม
คลิปเดียว 4 นาทีอ้อมหมดโดมละ
อ้อมเบิดโดม
เพื่อ ย่านบ่ทัน
ใช่ไหม
มันไม่ใช่ อย่าไปถ่ายอย่างนั้น พอนี่ตื่นเช้ามาปุ๊บ ถ่ายบรรยากาศรอบโดม สอง ขึ้นมาหาครัวใหญ่ สาม ขึ้นไปหลังบ้าน สี่ ถ่ายผู้นั้นผู้นี้ ห้า ถ่ายผู้นั้นผู้นี้ อยู่ได้ละห้าคลิป ตอนบ่ายเริ่มมาอีกห้าคลิป วันละ 10 คลิป สบาย บางคนถ่ายรวบปุ๊บ
จักสิถ่ายหยังบัด
ต่อไปถ่ายหยังบัด แล้วข้อยปลูกต้นหมากทุเรียนอยู่หั่นสองต้น ข้อยก็ได้อีกมื้อละคลิป
แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเข้าเซเว่นเนี่ย ก็อยากถ่าย
ไม่ถ่ายเลย อย่าไปถ่าย
แต่กลัว กลัวเขาว่า
แม่น
บ่ถ่ายจักเทื่อ
มันบ่มี แม่นแต่มีแต่คนเฮานี่
แม่น
คนทางอื่นเขาเจ้าทั่วไปเขาเจ้าก็บ่ได้สะดวกครับ
เซเว่น ร้านอาหารนู่นนี่นั่น ข้อยบ่ถ่ายจักเทื่อ ข้อยถ่ายแต่ในสาวน้อย
เพราะว่าบางเทื่อเขานั่งกินอาหารน่ะ ไม่รู้ว่าเขามากับใคร
แม่นครับ
บางทีอาจจะอยากมาล่ะ
หาผู้มากับกิ๊กเนาะ
เออ เขามากับกิ๊ก กับมันติดเขา
แม่นครับ
เฮาต้องเปลี่ยนวิสัยทัศน์เฮาได้ เข้างานเร็วหน่อย ต้องเข้างานเร็วๆ สักบ่าย 3 เออ 3 โมง 4 โมงเนี่ย คุณได้หลายคลิปแล้ว ได้หลายคลิป
ไปเมิด ถามไปเมิด
ต้องเปลี่ยนนะ
โชเฟอร์ คอนวอย แม่น ถามไทยเพิ่น
ก่อน แม่นบ่ เจ๊ผมเป็นจังได๋ บางเทื่อก็ อ่ะ ให้น้ำเทื่อละ 100 200 ซื้อน้ำให้เขากิน ใจแลกใจ
เนี่ย ผมมีความรู้เยอะเลยนะพี่น้อง ผมบอกเลย ผมมีความรู้
บ่แม่นว่าเฮาสิเห็นแก่ได้เด้
คนหนึ่งที่ว่าเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ดูแลตั้งแต่วันแรก เสี่ยบี้ เสี่ยบี้ก็ดูแลข้อยมา
แม่น
เปิดจังซี่เด้อ นั่นจังซี่เด้อ เจ้าเฮ็ดจังซี่จังซี่
ว่าเราข้อยเฮ็ดบ่เป็น ลาวก็สอนข้อยว่าซั่น
สอนวิธีตัดต่อ
อุ้ย เราเก่งเด้อ เรื่องตัดต่อเนี่ย ข้อยนี่บ่เป็นเลย ข้อยนี่เอาแบบดิบ
ๆ เดี๋ยวนี้เป็นยัง
บ่ ข้อยอันมันบ่ทันกินแหม
กันนี่แหละจังซี่ล่ะ
อีหลีข้อยบ่เฮ็ดเด้ ข้อยบ่เฮ็ดจักเทื่อ
ข้อยเฮ็ดแล้วเลยเด้นี่ตัดต่อนี่
ข้อยบ่ตัดต่อจักเทื่อ
ไอ้กานต์ชัยลาวสิถ่ายคลิปเดียว
คลิปเดียวเลย
เรียวๆ ครบ 8 นาที แล้วก็ลงเลย
แม่นบ่
ปกคลิปลาวก็บ่ได้มีอิหยัง
บ่มีตัดต่อ
ถ้าอยู่จุดใดคืออยู่จุดนั้น
ถูกต้อง
ถ้าเราอยู่กับกับคอนวอย
ครับ
เราก็อยู่กับคอนวอยจนจบ
อย่าไปถ่ายแบบว่า ถ่ายคอนวอยแล้วแล่นไปหาครัว แล้วแล่นไปนู่น มันได้คลิปเดียว
บัดนี้หาลางเทื่อแฟนเพลงแฟนคลับมาปูสาดหน้าฮ้านนี่ เฮาก็ไปถามเพิ่น
โอ้โห นั่น
ล่ะ มาแต่ไส
นั่นล่ะ กินข้าวได้ ข้อยไปเจอเขาเลยตัว บ่ คนเบิ่งดีดี ไปเจอ โอ้ มาแต่ไส โอ้ คน จริงๆ แล้วคน ถ้าคนบ่เคยถ่ายเขาจะไปเกรงใจ แต่ที่ไหนได้เขาแฮ่งอยากให้ถ่าย เขาดูประจำ
อันนี้คือข้อดี บัดนี้ข้อยถามข้อเสียบัดนี้ มีอะไรบ้างที่เราถ่ายไม่ได้เลย ที่เป็นแบบกากบาท
กากบาท
ห้ามเด็ดขาด
ห้ามเด็ดขาดก็คือหนึ่ง ฝนตกฝนลงพายุเข้าพายุหยังคือห้ามเลย
อันนี้ถ่ายบ่ได้
ถ่ายเป็นผลลบ ถ่ายไม่ได้
หมายถึงว่าผลลบแก่วง
ใช่ ถูกต้อง
ไม่ใช่ อันนี้เข้าใจอยู่ แต่ทีนี้ว่าสิ่งที่ต้องห้าม YouTube ที่เขาห้าม
อ๋อ ใน อ๋อ หนึ่ง
เขาห้าม
ซิดเบ็ด
ไก่ชน
มีด ไก่ชน
ความรุนแรงต่อเด็กน้อย
ความรุนแรง
อันใดที่มันเสี่ยงต่อความรุนแรง
แม่น
แล้วเด็กเล็กๆ
เลือด
ที่
เด็กเล็กๆ
เขาอุ้มเขาหยังมา
เด็กเล็กๆ
ชั่วคราวได้อยู่
แต่ ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ในเฟรมด้วย แต่เด็กเล็กๆอย่าพยายาม
พยายามหลีกเลี่ยงครับ
พยายามหลีกเลี่ยง เด็กเล็ก ๆ ก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ในเฟรมหมายความว่ามีผู้ปกครองอยู่ด้วย
โอเคโอเค
แต่ว่าเด็กน้อยแล่นเล่นเด็กน้อยๆอย่า
ต้องไปถ่ายเขา
มันก็จะกลายเป็น มันจะกลายเป็น YouTube ของเด็กไป ถ้าถ่ายบ่อยๆมันจะตัดเป็น YouTube ของเด็ก
ช่องของเด็กน้อย
เป็นช่องของเด็ก มันมีช่องเด็กด้วยนะ ช่อง YouTube จะมีช่องเด็กด้วย
แล้วทีนี้จังลูกข่อย
โอ้ใหญ่แล้วบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
ใหญ่ใหญ่แล้ว
คือว่า
เด็กขวบ 2 ขวบ 3 ขวบ
นี่เป็นความรู้แบบว่า ผมบอกตรงว่าผมบ่รู้หยังเลยในเรื่องตรงนี้
หนึ่ง ซิดเบ็ดโอ้ยปลาถืกเบ็ดนี่อย่าเด็ดขาด
บ่ได้เลย
บ่ได้เลย
ไก่ตีมื้อนี้เนาะ
ไก่ตีมื้อนี้ มีดเมิดมื้อนี้ถือมีดถือหยังถือเลือด
อันตราย
จังซี้เลือดจังซี้ก็บ่เห็นไม่ได้
แล้วไอ้อย่างประเภทว่า เราถ่ายการแสดงอยู่เนี่ย จู่ๆมันมีคนมาทะเลาะวิวาทกันต่อหน้าต่อตาเราแล้ว
โอ้แดง
อย่างนั้นได้ไหม
ติดลิขสิทธิ์ติดแดงเลย
ก็ไม่ได้
คันเขาบ่ตีกันลงไม้ลงมือกันอิหยังมากมายก็บ่ค่อยอันนี้หรอกครับ แต่ว่าส่วนมากคนสิมักไปถ่ายตอนตีกันกับรถเกิดอุบัติเหตุจังซี้อย่าไปถ่าย
อย่าไปถ่าย มันไม่ได้
มันเกิดแล้วก็ช่าง
ไม่แน่เกิดอุบัติเหตุโอ้ได้ช็อตเด็ดตัวนี้แหมจังซี้แหมไปถ่าย
หน้าเวทีกับวงเราด้วย
ใช่
มันเป็นภาพลักษณ์ที่
เป็นภาพลักษณ์ที่บ่อันนี้
ตีกันคนยังอย่าไปถ่าย
แล้วอย่างสมมุติว่าเราเดินทางไปแล้วไปเจออุบัติเหตุรถคว่ำไว้ก่อนแล้ว
โอ้
รถคว่ำไว้ก่อนแล้ว เราลงไปโอ้พี่น้อง
บ่ได้
ไปซอยเพิ่นนี่หยังเพิ่นนี่ก็ไม่ได้ โอ้จะได้รู้ไว้แล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ย
<laughs>
แล้วทีนี้ไอ้เพลงลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย
ความรู้ครับพี่น้องครับ
โอ้
ก็ยังไม่รู้
ต้องหลบเลยครับ
หลบเลยเนาะอันนี้แฮงแดงคัก
ต้องหลบเลยครับ
ทีนี้สำคัญว่าข่อยบ่ฮู้ว่าเพลงใดมันลิขสิทธิ์
เอาเจ้าสังเกตบ่ว่า
นะ
แกรมมี่นี่
พี่น้องครับ คือการเทรนจากครูบาอาจารย์ครับ ถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ก็ได้ความรู้หลายอย่างพอดี บางสิ่งบ่รู้ก็ได้มารู้นี่แหละครับนำยายไลแหน่นำเสี่ยบี้นำผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะครับเนาะ เอาลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ลิขสิทธิ์น่ะ